เดี๋ยวเดี๋ยวคน
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีคนดู ทุกๆคนวันนี้ครัวตาปุ้มนำเสนอเมนู ยำไส้ตันครับ เนี่ยไส้ตันครับ พริก หอม ตะไคร้ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วครับทีนี้จะมาใส่แป้งนัวนะ หนึ่ง
ขนมปังเก็บไว้เยี่ยมเลยหรอบอก
สอง สาม สี่ใส่แป้งนัวสี่นะครับ
ยกไปใส่อันนั้น
นี่เป็นน้ำตาลทราย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาน้ำตาลทรายหกนะครับพี่น้อง ต่อด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาน้ำปลานี่น้ำปลานะน้ำปลาพริกพรสนะครับ หนึ่ง สองใส่สองนะน้ำปลาใส่สอง เราจะบีบน้ำมะนาวเข้าไปเลยนะ น้ำมะนาวเราบีบไปเลยกาวเลยครับหัวตะปุ้มอย่างนี้วันนี้กินฉลอง เทศกาลปีใหม่นะครับปีใหม่ไทยของเรานะครับพี่น้องบีบไปเลย ตามใจครับ มักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว เปรี้ยวของผมเปรี้ยวหวานนะครับ เนี่ย คนก่อนนะครับคนคลุกคลุก คลุกเข้าเข้ากันนะครับเนี่ย มันจะออกไม่รสเผ็ดเท่าไหร่นะ ใส่ซอสเปรี้ยวลงไปหน่อยให้มันสีสันน่ากินน่ากินนะพี่น้อง นะ นี่ นี่เห็นไหมมันสีมันจะ เหลืองแดงๆขึ้นมาเพราะว่าเราใส่ซอสเปรี้ยวเข้าไป โอ้โหอันนี้อันนี้หอมไม่หั่นหรือว่าอะไรนะ นี่จะเป็นไส้ตันนะเทไส้ตันลงไปพี่น้องนี่หั่นเรียบร้อยแล้วต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เอาจานกลมใหญ่มาเลย นี่โอ้ย โทรศัพท์ยิงมาตรฐานด้วยครับ มีตังซื้อ แบบ โทรศัพท์แพงๆมาถ่ายคลิป โดนนิดๆหน่อยๆก็เขย่า นี่ โอ้โห เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอของผมเดี๋ยวเจอของผมนะครับผู้อ่ะ นี่นี่เห็นไหมพี่น้อง ชิมก่อนนะครับ สุดยอด อืม พี่น้องดูดิ สีสันน่ากินมากเลย มามา ฉลองปีใหม่ครับ ฉลองฉลอง ยุงก็เยอะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามเห็นไหมพี่น้องน่ากินไหมโอเคนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย